สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แก๊งมอเตอร์ไซค์โคตรเถื่อน Mayans ความเดิมตอนที่แล้วเป็นเรื่องของทั้งสามฝั่ง กลุ่มกบฏอยากจับมือกับแก๊งกาลินโด อเดลิต้าให้สัญญาว่าธุรกิจค้ายาของมิเกลจะเดินต่อได้ แบบไร้ปัญหากวนใจ ไม่ต้องลงมาทำงานสกปรก ไม่ต้องตกเป็นเป้า ข้อเสนอนี้แลกกับส่วนแบ่งเล็กน้อย ให้อเดลิต้าได้ดูแลประชาชน และหาทางตอบโต้รัฐบาลคอร์รัปชัน เช่นเดียวกับพอตเตอร์ เขาเป็นตัวแทนฝั่งรัฐบาล และตอนนี้อเมริกาอยากจับมือกับเจ้าพ่อแก๊งค้ายาเพื่อรักษาสมดุลระหว่างประเทศ คนที่ตั้งตัวเป็นคู่แข่งหรือผู้ก่อการร้ายที่ใช้สันติเป็นฉากบังหน้า พวกนั้นต้องถูกกำจัด ประเด็นหลังจากนี้คือมิเกลจะเลือกฝั่งไหน แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อ Mayans ยังไงบ้าง เจอกันครับ เปิดเรื่องต่อจากตอนที่แล้ว แองเจิลกับอีซีกำลังเอาศพไปฝังในทะเลทราย แต่โชคร้ายที่พวกเขาโดนจับได้ ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยน่ะ แฟรงกี้ช่วยได้อยู่แล้วครับ แต่เจอศพท้ายรถมันโหดเกินไป ซึ่งเรื่องนี้ไม่ต้องกังวล เพราะไม่นานหลังถูกจับก็มีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเข้ามาในสอนอ งานหลักของเขาคือพาแฟรงกี้กับตำรวจอีกคนเข้าไปในห้อง เพื่อเปิดทางให้พอตเตอร์มีโอกาสคุยกับสองพี่น้องแบบส่วนตัว พอตเตอร์เริ่มด้วยคำทักทายที่แสนสุภาพ ข่าวดีคืออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแองเจิลกับอีซีจะถูกปล่อยตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสองพี่น้องว่าจะรับข้อตกลงหรือเปล่า อย่างแรกที่แองเจิลควรรู้ คือน้องชายนายทำข้อตกลงกับ DEA ตอนที่อยู่ในคุก เควินให้ EC คอยป้อนข้อมูลแก๊งค้ายากาลินโดแลกกับการปล่อยตัว แต่ตอนนี้แก๊งกาลินโดไม่ใช่ปัญหาของอเมริกา นั่นเท่ากับว่า EC ไม่มีค่ามากพอให้เก็บไว้ แต่ถ้าอยากทำตัวมีประโยชน์ พอตเตอร์ก็พร้อมหยิบยื่นงานเล็กๆน้อยๆ งานที่ต้องใช้คนนอก จุดนี้ขอแยกออกเป็น2ประเด็น พอตเตอร์อยากสะสางปัญหากับใครบางคน EC กับแองเจิลต้องรับจบ หรือถ้าปฏิเสธ พอตเตอร์ก็แค่เอาเรื่องที่ EC เป็นสายไปบอก Mayans รับประกันได้เลยว่าต่อให้เป็นแองเจิลก็ไม่รอด ประเด็นที่ 2 คือเรื่องที่ EC ปิดบังแองเจิล เขาไม่เคยรู้เลยว่าน้องชายเป็นสายตำรวจ ตามที่ตกลงกันสองพี่น้องจะถูกปล่อยตัวออกไปก่อน ระหว่างทางกลับบ้านแองเจิลต้องไม่พอใจอยู่แล้วครับ เขาขับรถมาจอดที่โล่งๆ เรียก EC ลงมาแล้วคุยด้วยกำปั้น แองเจิลเห็น EC เป็นน้องชาย เป็นคนในสายเลือด การโกหกคำโตมันทำให้แองเจิลรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง และมันจะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น เมื่อแองเจิลเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ไม่รู้เรื่อง และเมื่อไหร่ที่เรื่องนี้หลุดออกไป Mayans จะคิดว่าแองเจิลรู้เห็นด้วย ตลอดเหตุการณ์นี้ EC ได้แต่อ้อนวอนขอโทษ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น โดยความโกรธเคือง คืนนั้นแองเจิลทิ้ง EC ไว้ข้างถนน ปล่อยให้เขาต้องเดินหน้ายับกลับบ้าน เดินจนถึงเช้า ระหว่างทาง EC ผ่านไปเจอบ้านหลังหนึ่ง และมันทำให้เขาหวนคิดถึงเรื่องราวเมื่อ 8 ปีก่อน ขอสรุปแบบง่ายๆ ช่วงนี้เป็นตอนที่แม่ของ EC ถูกฆ่า ในหัวมีแต่เรื่องล้างแค้น และตอนนั้น EC ก็ได้รู้จักโคโค่ผ่านแองเจิล ช่วงนั้นโคโค่ดูบอบช้ำ เพราะเพิ่งกลับมาจากสงครามอิรัก แต่นอกเหนือจากประสบการณ์เลวร้าย หมอนั่นขนความรู้เรื่องปืนกลับมาด้วย ประเด็นที่มาวันนี้คือ EC อยากได้ปืนสักกระบอก แน่นอนว่าแองเจิลจัดให้ เขารู้ดีว่าน้องชายกำลังทำอะไร แต่ห้ามไปมันก็เท่านั้น กลับมาปัจจุบันแองเจิลในสภาพแตกสลายกลับมารอเฟลิเป้ที่บ้าน เขายืนดูถ้วยรางวัลกองโตที่พ่อตั้งโชว์ไว้ เริ่มบั่นทอนกับตัวเอง หมอนั่นมันเก่งนะว่าไหม ถ้าอีซีไม่หยุดเรียนไปก่อน ป่านนี้เขาคงได้เข้ามหาลัยดัง ดูสิ ไม่มีอะไรที่เป็นของผมวางอยู่บนชั้นวางเลย พ่อไม่ได้ผิดหรอก ผมแค่ไม่เคยทำอะไรให้พ่อภูมิใจ แองเจิลมาเพื่อเปิดใจกับพ่อ เขารู้แล้วว่าอีซีเป็นสายตำรวจ และการที่เฟลิเป้ปิดบัง มันยิ่งตอกย้ำว่าหมอนั่นมันลูกคนโปรดชัดๆ กับเรื่องนี้เฟลิเป้ไม่มีข้อแก้ตัว เขาอยากให้แองเจิลเข้าใจมากกว่า เฟลิเป้ไม่ใช่คนเลือกว่าลูกชายคนไหนจะได้ทำข้อตกลง พวกนั้นเลือกอีซีเพราะต่อรองง่าย และมันเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะเป็นอิสระ เรื่องนี้คงมีแค่เวลาเท่านั้นที่ช่วยเยียวยาพวกเขาได้ ข้ามมาที่ฝั่งแก๊งกาลินโด เมื่อมิเกลเซ็นรับข้อตกลง ทุกคนก็ได้กลับบ้าน ร่วมมือกับรัฐบาลกำจัดกลุ่มกบฏเพื่อรักษาความสงบและสมดุลระหว่างชายแดน แต่คนอย่างมิเกลน่ะไม่ต้องการอยู่ใต้เท้าพอตเตอร์ไปตลอด เขามีแผนง่ายๆ เช่นการทำตัวให้ปกติ ปล่อยให้พวกนั้นเข้าถึงข้อมูล ทำให้พอตเตอร์เชื่อว่ารัฐบาลยังคุมแก๊งกาลินโดได้ แต่ในเบื้องหลังเราจะร่วมมือกับกลุ่มกบฏ นับจากจุดนี้เดวันเต้จะเริ่มเข้ามามีส่วนสำคัญมากขึ้น เขาไม่เห็นด้วยอย่างแรง การหักหลังรัฐบาลมันไม่คุ้มกับผลลัพธ์ จุดนี้ความเห็นได้แตกออกเป็นสองฝ่าย มิเกลเชื่อว่าเขาเร็วกว่าพอตเตอร์ ส่วนเดวันเต้ที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน เขามองว่าวิธีนี้มันไม่มีทางจบสวย เดวันเต้พยายามโน้มน้าวมิเกลเต็มที่ ฉันรู้ว่านายเกลียดรัฐบาลมากแค่ไหน แต่อย่าให้ความเกลียดชังมาทำลายการตัดสินใจ ฉันรู้ว่าพวกนั้นทำงานกันยังไง เรียนรู้อย่างหนักจากพ่อนาย และฉันปกป้องนายได้ ขอละไปทบทวนให้ดีกว่านี้หน่อย เพื่อตัวนายกับครอบครัวนาย ตอนนั้นมิเกลมีท่าทีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด แต่รายละเอียดเล็กน้อย ช่วงที่พอตเตอร์นำกำลังมาบุกจับ เขาสั่งให้เจ้าหน้าที่รื้อค้นเอกสารทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน มีกล่องใบหนึ่งที่ถูกคุ้ยออกมาจากห้องลับ มีภาพเอ็กซเรย์ที่จะทำให้มิเกลหมดศรัทธาในตัวเดวันเต้ ประเด็นนี้เดี๋ยวมาขยายความเพิ่มครับ นอกเรื่องกันมากพอแล้วขอกลับเข้าประเด็น อเดลิต้ามีแค้นส่วนตัวกับหัวหน้าบาทหลวงโรดริโก เขาเป็นคนที่ช่วยเปโดรหลบหนี และเป็นคนเดียวที่รู้ว่าพ่อของอเดลิต้าอยู่ไหน รายละเอียดเล็กน้อย จริงๆสองคนนี้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ ตั้งแต่ครอบครัวถูกฆ่า โรดริโกสาบานต่อพระเจ้าว่าจะรับเลี้ยงอเดลิต้าจนเติบโต มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะทักทายกันเหมือนคนสนิท แต่หลังจากรู้ความจริง ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองจะเปลี่ยนไป อเดลิต้ามาเพื่อล้างแค้น แต่โรดริโกเพิ่งได้รับคำเตือนจากฟิลิเป้ รู้ว่าเธอต้องมาเพื่อจบเรื่อง ท่านบาทหลวงมีวิธีรับมือแบบง่ายๆ เช่นการติดต่อไปหาเนสเตอร์ และสวดอวยพร ขอให้อเดลิต้าโชคดี จากนั้นไม่นานก็มีเรื่องด่วนส่งมาถึงคลับ Mayans แก๊งกาลินโดอยากเรียกรวมตัว ตอนนี้เลย สถานที่นัดพบคือคาสิโนของชนเผ่าอินเดียแดง มันเป็นพื้นที่สงวน จุดที่กฎหมายอเมริกาเป็นแค่เรื่องหยุมหยิม ภายในห้องประชุมจะเต็มไปด้วยระดับสูงมากมาย และเพื่อให้เกียรติต่อมิเกล บิชอปได้สั่งให้เด็กใหม่ออกไปเฝ้ารถ แต่อันที่จริงไม่ต้องก็ได้ มิเกลอยากให้อีซีอยู่ต่อ เรื่องก็คือมิเกลอยากบอกว่าเขาเพิ่งโดนเจ้าหน้าที่บุกบ้าน พวกมันคุมตัวทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่งลูก พยายามคุกคามและข่มขู่ บังคับให้มิเกลทำข้อตกลงกับรัฐบาล แต่สิ่งที่พวกนั้นไม่รู้ คือไม่กี่วันก่อนมีคนยื่นข้อเสนอแบบเดียวกันให้เรา เธอคืออเดลิตาผู้นำกลุ่มกบฏ ใช่ครับ มิเกลเลือกอเดลิต้ามากกว่าพอตเตอร์ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แก๊งกาลินโดกับกลุ่มกบฏจะร่วมมือกัน อเดลิต้าได้เงินเพื่อสานต่ออุดมการณ์ แก๊งกาลินโดได้กำลังคน ได้เส้นทางกระจายสินค้า ได้ลูกค้าแหล่งใหม่ และสำหรับมายันมอเตอร์ไซค์คลับ พวกเขาจะได้ขึ้นมาสู่ระดับบริหาร กลายเป็นผู้ดูแลความไว้ใจ เป็นคนกลางสำหรับทุกฝ่าย รายละเอียดส่วนอื่นจะถูกอธิบายผ่านเอกสารของเอมิลี่ จุดนี้มีผลกับเนื้อเรื่องนิดหน่อย อเดลิต้าเป็นคนลักพาตัวลูก แต่ถึงอย่างนั้นเอมิลี่ก็พร้อมมองข้าม คำถามต่อไปที่ตามมาแน่ๆ คือแองเจิลล่ะ เมื่อตอนแรกผมบอกว่าแองเจิลร่วมมือกับกลุ่มกบฏเพื่อช่วยให้มายันหลุดพ้นจากแก๊งกาลินโด เขาพูดแบบนั้นจริงๆครับ แต่ตอนนี้หลายอย่างมันเปลี่ยนไป มายันจะไม่ใช่แค่ลูกน้องที่คอยรับคำสั่ง แต่จะเป็นหุ้นส่วน อเดลิต้าที่เขาแค่นักแค่หนา ก็ไม่มีเรื่องทะเลาะกับแก๊งกาลินโด ในเมื่อทุกคน happy แองเจิลก็ไม่มีปัญหา หลังประชุมเสร็จจะเป็นเรื่องระหว่างเอมิลี่กับอีซีเธอใช้เวลาเล็กน้อยเพื่อแอบมาหา ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่แล้ว เอกสารที่พอตเตอร์เอามาให้ดูมันเป็นเรื่องที่ EC ทำข้อตกลงกับ DEA เป็นสายแลกกับการปล่อยตัว เอมิลี่รู้เรื่องนี้ อะไรก็ตามที่อาจทำให้เธอกับครอบครัวเดือดร้อน เลิกซะ มิเกลไม่ได้เรียกทุกคนมาแค่บอกเรื่องของอเดลิต้า มันยังมีความบาดหมางที่พวกเขาต้องข้ามผ่านอยู่ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับเดวันเต้ ผมขอสรุปไปเลยครับ มิเกลไม่ใช่ลูกคนเดียว ฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เขาเจอเป็นของพี่ชาย เดวันเต้เคยบอกกับมิเกลว่าพี่ชายของเขาถูกฆ่าโดยแก๊งค้ายาแก๊งอื่น แต่จริงๆแล้วพี่ชายเสียชีวิตจากโรคปอดบวม เดวันเต้จงใจโกหก เพราะต้องการชักจูงให้มิเกลถล่มคู่แข่ง ต้องการเปลี่ยนให้มิเกลเป็นคนที่โหดกว่า ซึ่งก็ตามนั้น แต่เมื่อมิเกลเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์นั่น ความเชื่อใจทั้งหมดก็พังลง ส่วนความบาดหมางระหว่างมิเกลกับอเดลิต้า ครอบครัวของเธอถูกฆ่าโดยแก๊งค้ายา บางทีเดวันเต้อาจจำหน้าเธอไม่ได้ มิเกลเลยต้องช่วยทวนความจำวัยหนุ่ม เธอคือลุยซ่าเอสปีนา ลูกสาวของเปโดเอสปีนา คนที่คุณสับเป็นชิ้นๆ ใช่ครับ คนที่นำทีมประหารในตอนนั้น คือผู้กองหนุ่มสุดทะเยอทะยาน เดวันเต้คาโน และตอนนี้เธออยากล้างแค้นด้วยเลือด มันเป็นวิธีที่พวกเขาสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกัน ปิดท้ายตอนนี้กันแบบภาพรวม ถึงจะเกินคาดไปหน่อย แต่อย่างน้อยกลุ่มของแองเจิลก็ช่วยอาเดลิต้าจนถึงฝั่ง พวกเขาจัดปาร์ตี้เล็กๆกันในห้อง เรียกช่างมาสักเพื่อแทนสัญลักษณ์สำหรับเรื่องที่พวกเขาผ่านมา และเรื่องระหว่างแองเจิลกับ EC เหมือนว่าพี่ชายจะเริ่มใจเย็นลงมาบ้าง ส่วนบาทหลวงโรดริโกในเมื่ออเดลิต้าจับมือกับมิเกลก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเก็บไว้ อเดลิต้าส่งคนมารัดคอท่านบาทหลวงและจับแขวนทิ้งลงมาจากคานเพดาน รอยสักงูเปรียบเสมือนสัญลักษณ์สำหรับนักรบแถมมันยังเป็นสิ่งย้ำเตือนเรื่องที่ EC ทรยศต่อความเชื่อใจแต่กับสายสัมพันธ์พี่น้องไม่ใช่อะไรที่ตัดขาดง่ายแองเจิลยอมให้อภัยสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแต่เพื่อแลกเปลี่ยน EC ต้องออกไปจากคลับแบบไม่มีข้อแม้ใดๆแต่ถ้ามันราบรื่นขนาดนั้นก็คงง่ายเกินไปอยู่ๆพอตเตอร์ก็ติดต่อมา งานเล็กน้อยที่เขาต้องการให้สองพี่น้องทำคือกำจัดเจ้าหน้าที่เควินฮิมิเนสงานง่ายๆใช่ไหมล่ะ EC ต่อเนื่องกันในตอนสุดท้ายของซีซั่นเปิดเรื่องที่ร้านขายเนื้อของฟิลิเป้คืนนั้น EC ไม่ได้กลับพร้อมแองเจิลเขารีบตรงมาหาพ่อเพื่อบอกเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นโดยเหตุผลบางอย่างพวกเขาไปพัวพันกับพอตเตอร์และหมอนั่นอยากจะให้เราฆ่าเควิน พอตเตอร์ไม่เคยบอกเหตุผลตรงๆแต่ผมสรุปให้เลยครับเควินรู้เยอะเกินไปเขาอาจแฉปฏิบัติการลับว่ารัฐบาลร่วมมือกับแก๊งค้ายาเพื่อลดความเสี่ยงตรงจุดนั้นพอตเตอร์จึงอยากกำจัดเควินโดยใช้มือคนนอกหากสองพี่น้องไม่ทำ EC จะถูกโยนกลับเข้าคุกข้อตกลงถูกเปิดโปงซึ่งนั่นอาจจะทำให้แองเจิลจบเห่ด้วย สำหรับเรื่องนี้ฟิลิเป้อยากให้ลูกชายช้าลงหน่อยเขาไม่อยากให้พอตเตอร์เปลี่ยนลูกชายเป็นปีศาจ เฟลิเป้ขอให้ EC อย่าเพิ่งทำอะไรอยู่นิ่งๆจนกว่าจะได้ข่าวจากเขาแน่นอนว่าคำขอนี้ EC รับปากได้ จากนั้น EC ก็กลับมาที่คลับมายันทำตัวให้ปกติแต่ค่ำคืนนี้พวกเขากำลังมีงานเลี้ยงใหญ่หลายคนอยากได้ซี่โครงสำหรับเลี้ยงอาหาร 60-70 คนจัดมาให้เต็มคันรถก็ไปเหมามาจากร้านเฟลิเป้นั่นแหละครับและนอกเหนือจากขับรถตู้ไปซื้อเนื้อมาคัสฝากให้ EC แวะเอากระเป๋าเดินทางมาด้วยมันใกล้เวลาที่เขาต้องกลับแล้ว ส่งเด็กใหม่ออกไปไม่นานก็ถึงเวลาสำหรับการประชุมมาคัสเชื่อว่าการจับมือระหว่างแก๊งกาลินโดกับกลุ่มกบฏจะเป็นอนาคตที่ดีสำหรับมายันปกติแล้วมิเกลจะซื้ออาวุธจากชาวอิสราเอลรัฐบาลรู้ช่องทางนี้เพราะงั้นมิเกลจะทำทุกอย่างให้ปกติซื้อปืนจากอิสราเอลต่อแต่มายันจะแอบสอดไส้ปืนของแซมโคลเข้าไปแบบลับๆเอาไว้ใช้สำหรับงานที่ไม่อยากให้รัฐบาลรู้ตัว กับเรื่องนี้มาคัสอยากให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกมายันกับซันเคยมีเรื่องกันในอดีตแต่ตอนนี้พวกเขาร่วมผลประโยชน์กันแล้วมาคัสต้องทำให้แน่ใจว่าเขาจะรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้กับแจ็คเทเลอร์เพราะงั้นห้ามตุกติกห้ามมีเรื่องกันเองซึ่งแน่นอนว่าทุกคนรับทราบ หลังได้ฟังเรื่องทุกข์ใจจาก EC เฟลิเป้รู้สึกเหมือนต้องทำอะไรบางอย่างเขาโทรหาเควินบอกว่ามีเรื่องอยากคุยด้วยและการพูดคุยครั้งนี้จะเกิดขึ้นในห้องแช่เนื้อเควินคิดว่าเฟลิเป้กลัวถูกดักฟังแต่เปล่าเลยในห้องแช่เนื้อมันสะดวกต่อการทำความสะอาดมากกว่า ตอนนั้นเฟลิเป้เรียกเควินมายิงทิ้ง เขาไม่อยากเห็นลูกชายขายวิญญาณให้พอตเตอร์ ไม่อยากให้เดินซ้ำรอย ซึ่งปัญหาคือความตรงไปตรงมา ในช่วงแรกเควินเป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอที่ EC ไม่มีทางปฏิเสธ เป็นคนส่งเขาไปทำงานที่เสี่ยงอันตราย แต่พอเกิดปัญหาเควินก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือ EC มันเป็นความจริงที่แม้แต่เฟลิเป้ก็ปฏิเสธไม่ลง เขาไม่กล้าแลกชีวิตเจ้าหน้าที่ดีๆกับชีวิตลูก ท้ายสุดคงทำได้แค่ปล่อยไป หลังเควินออกไปไม่นานแองเจิลก็เข้ามาหาพ่อ เขามาเพื่ออยากจบเรื่องแทนน้องชาย เฟลิเป้รู้ดีว่าแองเจิลกำลังหมายถึงอะไร แต่การฆ่าเควินมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง เรื่องนี้แองเจิลไม่เถียงเลย เพราะงั้นเขาจึงอยากลงมือเอง ถ้ามันเจ็บปวดก็ให้ทุกอย่างมาลงที่ผม EC เป็นคนพิเศษอยู่แล้ว เขาไม่สมควรมาอยู่ที่นี่ เมืองนี้มันเน่าเฟะ ผมถึงต้องลงมือเอง ท้ายสุดเฟลิเป้ก็ใจอ่อน เขาตัดใจยอมบอกที่อยู่ของเควิน เดิมทีแล้วหน้าที่ของ EC คือขับรถไปซื้อเนื้อ แต่พอตเตอร์อยากให้งานของเขาเสร็จก่อนมืด เพื่อเร่งให้หลาย ๆ อย่างเร็วขึ้น พอตเตอร์โทรไปบอกที่อยู่เควิน หมอนั่นน่าจะกินมื้อเที่ยงอยู่ที่บ้านสักพัก ดีไปหน่อยก็ดีก่อนที่โอกาสจะหลุดมือ คนแรกที่มาถึงบ้านเควินคือแองเจิล เขาหยิบปืนออกมาเตรียมใจให้พร้อม ขณะเดียวกัน EC ก็ตามมาติดๆ เห็นพี่ชายกำลังเดินตรงเข้าไปในบ้าน และจากนั้นไม่กี่วิเควินก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เขาเดินมาเปิด แล้วก็โดนแองเจิลชักปืนจ่อหน้า ตอนนั้นเควินงงไปหมดว่านี่มันเรื่องอะไร แต่โชคดีที่หัวหน้าของเขาอยู่ด้วย เควินเห็นโอกาสก็เลยจับแองเจิลฟาดกำแพง ซึ่งตอนนั้น EC ตามเข้ามาพอดี เขาตรงไปยิงคนถือปืน ซึ่งโดนหัวหน้าเต็มๆ2นัด มันเป็นจุดที่พวกเขาถลำลึกเกินกว่าจะถอยกลับ และเพื่อไม่ให้น้องชายต้องแบกรับคนเดียว แองเจิลเลยเป็นคนยิงเควิน สำหรับงานนี้พอตเตอร์คาดหวังว่ามันจะออกมาแนบเนียนเหมือนนินจา แต่เมื่อออกมาเละเทะแล้วมันก็ช่วยไม่ได้ และสำหรับขั้นต่อไปคือเก็บกวาดบ้าน พาศพเควินข้ามไปอีกฟาก แล้วก็ขอหลุมลึกๆหน่อย ถ่ายรูปกลับมาด้วยก็ดี ข้ามฝั่งมาที่มิเกล หลังเคลียร์ใจกับอเดลิต้าเรียบร้อย ยังมีอีกคนที่เขาต้องเคลียร์ด้วย นั่นคือเนสเตอร์ เนสเตอร์ภักดีกับมิเกลมานานหลายปี จะบอกว่าเขากลายเป็นคนในครอบครัวไปแล้วก็ยังได้ แต่หลังจากที่มิเกลจับมือกับกลุ่มกบฏ วางแผนหักหลังรัฐบาล เขาต้องรอบคอบให้มากขึ้น กองกำลังของเนสเตอร์จะถูกลดบทบาท ทำหน้าที่แค่รักษาความปลอดภัยครอบครัวพอ ส่วนงานภาคสนามปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนอื่น ไม่ใช่ว่ามิเกลไม่ไว้ใจเนสเตอร์ แต่ผลงานล่าสุดที่เขาเอาไม้เบสบอลไปกระหน่ำฟาดแม่ชีในโบสถ์มันไร้ศิลปะเกินไป กลับมาที่สองพี่น้อง พวกเขาพาเควินขึ้นรถ ขับไปชายแดนแล้วพาลอดอุโมงค์ข้ามไปฝั่งเม็กซิโก หลังจากนี้ไม่ใช่อะไรยุ่งยาก แค่ขุดให้ลึกเข้าไว้ เรื่องสำคัญคือทางเลือกมากกว่า แองเจิลเป็นห่วงอีซี ฝังเควินเสร็จเมื่อไหร่เขาจะไปบอกกับบิชอปว่าอีซีอยากถอนตัว จากนั้นนายก็เก็บของแล้วออกไปตอนเช้า เควินจะเป็นศพสุดท้ายที่นายได้ฝัง ทั้งหมดของแองเจิลมันคือความเป็นห่วงล้วนๆ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย อีซีกลับมาหาพอตเตอร์ เปิดรูปถ่ายที่พวกเขาช่วยกันฝังเควิน ส่วนพอตเตอร์ก็เลือกที่จะรักษาสัญญา เขาเปิดโน้ตบุ๊กที่มีข้อมูลของ EC โทรไปที่ส่วนกลางใช้โค้ดลับออกคำสั่งโดยตรง เพียงแค่นี้ข้อตกลงระหว่างทั้งสองก็เป็นอันเสร็จสิ้น พอตเตอร์ได้กำจัดความเสี่ยง ส่วน EC ได้ชีวิตอิสระกลับคืนมา หลังจากนี้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ DEA ไม่ติดคุก ทุกอย่างถูกลบกลายเป็นศูนย์ คืนนั้นที่คลับมีปาร์ตี้ พวกเขาฉลองที่มายันได้เลื่อนขั้นเป็นหุ้นส่วน แถมแองเจิลก็ยังได้เลื่อนขั้นเป็นเลขานุการคนใหม่ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทั้งนั้น และก็ตามที่ EC กับพี่ชายตกลงกันไว้ นั่นคือการถอนตัวออกจากคลับ เขาเดินมาเสิร์ฟเครื่องดื่มในห้องประชุม และขอคุยกับระดับสูงต่อหน้า ตอนนี้เลย ซีรีส์ไม่ได้เปิดเผยว่า EC พูดอะไร แต่มันจะมีผลกับอนาคตหลังจากนี้แน่นอน ในเมื่อคลับมายันมีปาร์ตี้ พวกเขาไม่พลาดอยู่แล้วที่จะเชิญคนจากแก๊งซันมาร่วมงานด้วย แถมยังเป็นคนที่เราคุ้นเคยแฮปปี้โรแมนกับเลนควิน พวกเขาใกล้ชิดกับมายัน แถมยังอยู่แถวนี้พอดีก็เลยมาร่วมฉลอง พาเด็กใหม่แก๊งซันห้อยมาด้วยคนหนึ่ง ปิดท้ายซีซั่นนี้ด้วยสถานการณ์ของแต่ละคน โดยเหตุผลบางอย่าง มาคัสถอดเสื้อที่มีป้ายประธานทิ้งไว้ในห้องประชุม เขาเดินออกไปจากคลับ ไม่พูดคุยหรือทักทายกับใครหน้าไหนทั้งนั้น มาคัสบอกกับบิชอปว่าจะกลับบ้าน แต่เขากลับมาโผล่ที่บ้านของมิเกล คงจะมีเรื่องบางอย่างที่อยากคุยกัน หลังจับมือกับแก๊งกาลินโด กลุ่มกบฏก็ไม่จำเป็นต้องหลบซ่อน พวกเขาหาบ้านเล็กๆสักหลังสำหรับใช้เป็นสถานที่พักพิง แต่ผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ค่อยคุ้นชินกับความสงบมากนัก คงต้องให้เวลาปรับตัวกันหน่อย และแองเจิลเขากำลังวุ่นอยู่กับการเลื่อนขั้นเป็นระดับเลขา แต่ไม่นานบิชอปก็เข้ามาคุยด้วย เขาบอกว่าเราจะเพิ่มกฎใหม่เข้าไปในข้อบังคับ พี่น้องร่วมสายเลือดจะโหวตให้กันเองไม่ได้ แองเจิลดูจะงงๆว่ามันหมายความว่าไง บิชอปเลยต้องเฉลยให้ EC เพิ่งมาขอให้เขาช่วยสนับสนุนในการโหวต หมอนั่นอธิบายว่าพวกนายมีปัญหาครอบครัวทำให้ไม่ค่อยถูกกัน EC ไม่ได้เข้าไปในห้องเพื่อขอถอนตัวออกจากคลับ เขาเลือกอยู่มายันต่อไป เรื่องนี้แองเจิลต้องมีอารมณ์อยู่แล้วครับ เขาเรียก EC มาคุยแล้วก็ได้คำตอบ หลายปีที่อยู่ในคุก EC ได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอด วิธีดิ้นรนเอาชีวิตตัวเองกลับมา แต่พอเอาเข้าจริงมันมีแต่เรื่องพี่ชาย เรื่องครอบครัว และเรื่องคลับ EC จะไม่ไปไหน จากนี้เขาจะเลือกทางเดินเพื่อตัวเองบ้าง นายจะใส่ความฉันก็ได้ จะโกรธฉันก็ตามสบาย แองเจิลคงมีหลายอย่างที่อยากตอบโต้ แต่ตอนนั้นเด็กใหม่แก๊งซันเดินเข้ามาขอเบียร์พอดี เขาบอกให้เอาไปวางไว้ข้างรถตู้ตรงที่พวกเขายืนรอกันอยู่ และสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ EC จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันเริ่มจากวันที่แม่ของ EC ถูกฆ่า เมื่อ 8 ปีก่อนมีรถติดสติกเกอร์ White Cat ขับออกไปจากร้านขายเนื้อ พอ EC ตามเข้าไปก็พบว่าแม่แท้ๆถูกยิงเสียชีวิต ในใจของ EC เต็มไปด้วยความโกรธ เขาพยายามหาหนทางล้างแค้น และโชคดีที่ EC ได้เจอรถเก๋งคันนั้นอีกครั้ง EC ตามรถคันนั้นไปเรื่อยๆ มองหาสถานที่ลงมือเหมาะๆแล้วเปิดด้วยการชนท้าย รถทั้งสองคันเสียหลักลงข้างทาง คนขับรถเก๋งพยายามวิ่งหนี พวกเขาไล่ล่าผลัดกันยิงตอบโต้ และโชคดีของ EC ก็ได้หมดลง มีคนวิ่งมาด้านหลัง EC เผลอเหนี่ยวไก ปรากฏว่าชายคนนั้นเป็นตำรวจ EC รู้ดีว่าเขาไม่มีทางหนีรอด แต่อย่างน้อยๆก็ขอตามไปดูให้เห็นหน้า เป็นเวลากว่า 8 ปีที่ EC ตามหาชายคนนั้น ในที่สุดเขาก็ได้คำตอบ คนคนนั้นคือแฮปปี้โลแมน สมาชิกคนสำคัญของ Son of Anarchy และตอนนี้ EC เจอเป้าหมายของตัวเองแล้ว เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน ขอเริ่มด้วยจุดยืนของมิเกล เขายอมเซ็นเอกสารว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลอเมริกา แต่จริงๆ มิเกลไม่เคยชอบความหยิ่งผยองของพวกนั้น เขารับข้อเสนอบังหน้าแล้วแอบไปร่วมมือกับกลุ่มกบฏ ประเด็นนี้ถูกเปิดเผยต่อทั้ง 3 ฝ่าย ครอบครัว กลุ่มกบฏ และมายัน ทุกอย่างดู happy ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ แต่ถ้ามีอะไรไปสะกิดแม้เพียงเล็กน้อย ทุกอย่างจะกลายเป็นหายนะ ประเด็นต่อไปเป็นความตายของเดวันเต้กับเควิน เดวันเต้มักใช้กลอุบายเพื่อล่อลวงให้มิเกลเดินในเส้นทางที่เขาอยากให้เป็น วีรกรรมล่าสุดคือโกหกว่าพี่ชายของมิเกลถูกฆ่าโดยแก๊งค้ายาแก๊งอื่น แต่พอมิเกลรู้ความจริง เขารู้สึกเหมือนโดนหักหลัง ไหนจะเรื่องที่เดวันเต้ฆ่าพ่อของอเดลิต้า ปัญหานี้ก็เลยมีทางออกเดียว ชีวิตของเดวันเต้แลกกับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มกบฏ เควิน เจ้าหน้าที่ DEA ผู้โชคร้าย เขาเป็นคนดึง EC เข้ามาในเกม บังคับให้ต้องเสี่ยง เควินเริ่มรู้ตัวภายหลังว่าสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ถูกต้อง มีคนได้รับผลกระทบเยอะเกินไป เควินทำทุกทางเพื่อปกป้อง EC ซึ่งเขาทำได้ โชคร้ายเพียงอย่างเดียว คือพอตเตอร์ไม่มีทางปล่อยให้คนรู้เยอะลอยนวล แถมเขายังมีไอเดียที่แสนบิดเบี้ยว อย่างการส่ง EC กับแองเจิลไปฆ่าเควิน สองพี่น้องไม่มีทางเลือก มันจึงนำไปสู่บทสรุปที่แสนเศร้า และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี